สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมอาร์มจากบริษัท เก้าเก้า เจ เอส เค นะครับสำหรับคลิปนี้นะผมเอาเป็นคาบูเรเตอร์ไดอะเฟรม ของยี่ห้อ RUIXING ตัวนี้นะครับเป็น ของ RUIXING ที่ จะมีอยู่ใส่กับพวกรุ่น Husqvarna สามสองหนึ่ง นะ ก็จะใช้เป็นของ RUIXING เหมือนกัน แล้วก็ตัว ของเครื่องตัดหญ้า Stihl เอฟ เอส สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็จะใช้เป็นคาบู RUIXING เหมือนตัวนี้อ่าก็คือรุ่นนี้เลยนะครับ แล้วก็ นี่ตัวนี้เขาก็จะมีตัวจูนอากาศมาให้เราด้วยนะครับ ก็คาบู RUIXING อ่ะเป็นคาบูก็ต้องคุยกันตรงๆนะครับ มันก็จะเป็นเกรดรองจากวาโวลงมานะครับ แต่เขาก็ยังมีมาตรฐานที่ที่สูงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเสถียรกว่าแบบเกรดถูกๆทั่วๆไปตามท้องตลาดนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะได้คาบูตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่างบไม่แพงนะครับ ค่าสินสอดเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พร้อมส่งนะ สามารถใส่กับพวก เครื่อง มิตซูตัว ที ยู สองหก ได้นะครับ แล้วก็จริงๆสามารถเทียบใส่ได้หลากหลายรุ่นนะครับ เป็นพวกขนาด ยี่สิบหก ซีซี ยี่สิบ ซีซี ต่างๆ ที่บางทีบางท่านก็อาจจะเอื้อมคาบูวาโวไม่ถึงนะครับ หรือว่าบางทีก็ไม่อยากจะได้คาบูที่มันเป็นแบบเกรดธรรมดาทั่วๆไปอย่างเงี้ยนะครับ ตัวคาบู RUIXING ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ตอบโจทย์เลย แล้วก็ สำหรับผมผมแนะนำเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ อยากจะให้ทุกท่านลองเอาไว้พิจารณาดูสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจก็สามารถติดต่อทักทางเพจ Facebook เก้าเก้า เจ เอส เค เข้ามาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ